นี่ค่ะ ข้างบน ยังเยอะเลยค่ะ เยอะมากๆสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กันค่ะ นี่ค่ะที่ฟางปลูกไว้ ที่ฟางได้อัปเดตเป็นวิดีโอสั้นๆไปให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้น่าจะพอเก็บแล้วค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ต้นน้อยๆแต่กะมีให้กินยังเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกับพริกเกลือแล้วก็ไว้ถ้าต้มเป็นน้ำไว้ถ้ากินด้วยนะคะ ส่วนไอ้ต้มเป็นน้ำเพิ่งก็บ่เคยกินนะคะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ มาเก็บกันค่ะ นี่ ลูกสวยๆเลยค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะ ตรงอยู่สูงๆนู่นนะคะ คงจะต้องได้เอาไม้กองลงมาแน่ๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บตรงที่ใกล้มือก่อนนะคะ นี่ ลูกสวยงามมากค่ะ สีสวยสวยนะคะ มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กับฟางกันค่ะ ปลูกเอง เก็บเอง แล้วก็กินเองด้วยค่ะ อืม นี่ค่ะ ยางเยอะจังเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าเวลาจะกินให้เอาผ่าครึ่งแล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือนะคะ ก็จะล้างยางออกได้ อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เราจะหาลูกที่ใหญ่กันจักหน่อยค่ะ เพราะอาจจะบ่ได้เก็บไปหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไปหมดกะกินไม่หมดค่ะ โอ้ยมดแดง มดแดงเยอะจัด ครับ เก็บกันเลยค่ะ เยอะมากค่ะ มดแดงก็เยอะ ไปออกไป ใส่หมดก่อนจักหน่อยค่ะ เกาะได้นะแต่อย่ากัดนะ พวยก็บ่มีไผค่อยกินค่ะ ถ้าถามว่าฟางมักหรือเปล่า ฟางว่าฟางบ่ค่อยมักปานใดค่ะ ชอบที่ลูกมันสีสวย แต่ก็โอเคกินได้ แต่ถ้าถือกับมักเลยหรือเปล่าบ่ได้มักค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวฟางอาจจะพาไปเก็บบักม่วงแรดนะคะ ที่อยู่นาไก่ยายค่ะ ปีที่แล้วฟางพาไปเก็บนะคะ ตอนนี้ก็ลูกจะหน้าใหญ่แล้วค่ะ แต่ยังบ่ทันได้แก่นะคะ บ่ทันได้แก่คักค่ะ แต่ว่าลูกพอกินกับน้ำปลาหวานแล้วค่ะ ข้างในนี่ค่ะลูกใหญ่ ไอเนี่ยแข็งค่ะ โอเคเลย บ่ต้องแบบเบามือเลยค่ะ บ่เหมือนตะลิงปิงนะคะ ตะลิงปิงเก็บต้องเบามือ เดี๋ยวลูกข้างๆจะหล่นด้วย แต่ไอเนี่ยดึงได้เลย อู้ นี่ลูกใหญ่ค่ะ ลูกยังใหญ่เลยค่ะ เก็บต่อค่ะ ว่าลูกใหญ่ก็จะแก่หรือเปล่าคะ เก็บไปเลย ตะลิงปิงฟางกะหมดแล้วนะคะ บ่รู้ว่าแต่มีดอกจะขึ้นอีกรอบอยู่ค่ะ เดี๋ยวน่าจะขึ้นอีกรอบได้มั้งคะ เห็นมีดอกด้วย แต่รอบนี้มาเราต้องเก็บมะม่วงหาวก่อนค่ะ ก่อนจะแก่ไปมากกว่านี้ค่ะ เก็บก่อน บักม่วงมันปีนี้ลูก โอ้ น้ำปัก บักม่วงมันปีนี้ลูกบ่ค่อยงามนะคะ บ่ใหญ่เลย แต่ว่าก็พอมีกินค่ะ ลูกบ่ค่อยดก อ๋อ ปีนี้ฟางบ่ได้ปลูกแตงโมนะคะ ปีนี้บ่ บ่ได้ปลูกแตงโม ต้องขอโทษพี่ๆที่ท่าติดตามการปลูกแตงโมนะคะ จะต้องไปเบิ่งคลิปของปีที่แล้วของฟางแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าปีนี้ฟางบ่ได้ปลูกแตงโมค่ะ ฝนบ่ตกเลยนะคะ ตกก็ตกมาแบบบ่แรงอะค่ะ ดินบ่ชุ่มพอที่จะปลูกได้นะคะ แล้วถ้า ถ้าถามว่าปลูกได้บ่ก็ปลูกได้นะคะ ถ้ามีน้ำหดนะคะ ถ้ามีน้ำรดก็ปลูกได้ แต่ว่าฟางบ่มีน้ำนะคะ ถ้าว่าฝนบ่ตกแบบนี้ ฟางก็บ่ได้ปลูกนะคะ บ้านฟางปีนี้ก็บ่มีผู้ใดปลูกเลยค่ะ เพราะว่ามันบ่มีฝนตกนะคะ ปีนี้เราบ่มีแตงโมกินนะคะ ตอนนี้ ฟางจะเก็บเอาตรงนี้ยังไงนะ เนี่ยค่ะ ข้างบนเต็มเลย จะเลือกลูกแบบใหญ่ๆก่อนนะคะ ลูกน้อยก็เอาไว้ให้มันใหญ่อีกทีนึงค่ะ แต่บ่เห็นมีผู้ใดเก็บกินเลย สงสัยเพิ่นก็จะบ่ชอบนะคะ ทุกครั้งเห็นลูกเยอะขนาดนี้บ่เหลือแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามีไอเนี่ยค่ะ มีมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยค่ะ ที่มันรอดปลอดภัยได้ค่ะ ที่แบบบ่ถืกไผมาเก็บไปกินค่ะ สงสัยเพิ่นจะไม่ชอบกันค่ะ นี่อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ อีกจักหน่อยคงแก่แน่ๆเลยค่ะ นี่ลูกใหญ่มาก ยางเต็มมือฟางเลยค่ะ ณ ตอนนี้ หนามก็แหลมมาก ฟางขอจะเอาตัวเนี้ยก่อนค่ะ เราต้องหาไม้กองก่อน เดี๋ยวฟางขอเก็บก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าฟางจะได้หลายส่ำใดนะคะ นี่ค่ะ ข้างบน ยังเยอะเลยค่ะ เยอะมากๆ นี่ค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ถือหลายบักคักเลยนะคะ ยังเหลืออีกเยอะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลูกใหญ่ปานใดนะคะ ข้างบนที่เพิ่งเก็บไปอันนี้เพิ่งก็เลือกเอาเฉพาะลูกที่ใหญ่สุดแล้วนะคะ นี่ก็ยังมีอยู่ค่ะ ข้างบนก็ยังเหลืออยู่ ข้างล่างก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เอาไปแค่ประมาณนี้ก่อนค่ะ นี่ก็ถือว่าเยอะเลยค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บผลผลิตที่ฟางปลูกเองนะคะ บักม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่เก็บไปลองชิมเบิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฟางพามาเก็บก่อนเฉยๆนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ